สวัสดีครับ เราอยู่กับช่อง
อิดโอพาเที่ยว
อิดโอพาเที่ยว
อิโอพาเที่ยว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่วัดเสนาสนารามกันครับ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ กุยกบ
วัดเสนาสนาราม ตั้งอยู่ที่ตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดเสนาสนาราม เดิมชื่อว่าวัดเสือ เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรวิหาร ปรากฏในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาว่า สมเด็จพระมหาธรรมราชาโปรดให้สร้างวังจันทร์บวร หรือวังหน้า ปัจจุบันคือวังจันทร์เกษม เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อให้เป็นที่ประทับของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในขณะทรงพระยศเป็นมหาอุปราชของเมืองพิษณุโลก เมื่อเสด็จกลับมากรุงศรีอยุธยา โดยอาณาเขตทางทิศใต้ของวังนี้ติดกับวัดเสือ ต่อมาในรัชกาลสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โปรดให้ขยายอาณาเขตของวังออกไป จึงทำให้วัดเสือรวมอยู่ในอาณาเขตของวังด้วย วัดเสือจึงไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาเช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญ์ในพระราชวังหลวงกรุงศรีอยุธยา เมื่อสิ้นสมัยอยุธยา คือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ วัดเสือมีสภาพเป็นวัดร้างและปรักหักพังทรุดโทรมลงมาก รัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โปรดให้พระยาราชสงคราม ทัดหงสกุล เป็นแม่กองอำนวยการปฏิสังขรณ์วัดเสือใหม่ทั้งวัด โดยพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ สามร้อยช่างเศษ แล้วเสร็จเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก พระราชทานนามวัดใหม่ว่า วัดเสนาสนาราม หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าวัดเสนาท โปรดให้เป็นที่สถิตแห่งสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต เพื่อให้แพร่หลายไปในหัวเมือง เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดเสนาททรงอาราธนา พระพรหมเทพาจารย์จากวัดขุนยวนมาเป็นเจ้าอาวาส ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยยี่สิบเจ็ด ทางวัดได้จัดการเรียนการสอนพระปริยัติธรรม ทั้งนักธรรมและบาลี แก่พระสงฆ์และสามเณรในวัดและจากวัดอื่นๆ ทำให้เสนาสนะไม่เพียงพอ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า จึงโปรดให้ขยายเขตวิสุงคามสีมาให้กว้างออกไป ศาสนสถานที่สำคัญของวัดได้แก่ พระอุโบสถ เป็นสถาปัตยกรรมสมัยอยุธยา หน้าบันด้านหน้าและด้านหลัง เป็นไม้แกะสลัก ปิดทอง ประดับกระจก รูปช้างเอราวัณ ขนาบด้วยฉัตร เหนือเศียรช้างเอราวัณ มีพระลัญจกรในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือ รูปพระมหามงกุฏ ภายในพระอุโบสถ มีภาพวาดจิตรกรรมฝาผนัง ซึ่งเป็นภาพวาดในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว นอกเหนือจากพระอุโบสถ ยังมีพระวิหารพระพุทธไสยาสน์ และพระวิหารพระอินทร์แปลง ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัด ภายในพระวิหารมีภาพจิตรกรรมฝาผนังสมัยรัชกาลที่สี่ ซึ่งยังคงความงดงามจนถึงปัจจุบัน พระสัมพุทธมุนีเป็นพระประธานในพระอุโบสถ ประดิษฐานอยู่ในซุ้มเรือนแก้วยอดพระมหามงกุฎ มีขนาดหน้าตักกว้าง สองศอก สองนิ้ว สูงตลอดรัศมี สามศอก หนึ่งนิ้ว ที่ซุ้มเรือนแก้วมีอักษรขอมจารึกไว้รอบๆ มีจิตรกรรมฝาผนังรูปเทพชุมนุม เดี๋ยวเรามาดูบริเวณโดยรอบสถานที่กันนะครับ ครั้งต่อไปเราจะไปเที่ยวที่ไหนกัน ติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คุณกบ โอวาเที่ยว